สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 531 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โดนทิ่มสูงแต่ได้ทางแท่นหมากนะจ๊ะ วางเรือกลางกระดานเสริมกำลังรบ ส่งเบี้ยค้ำสูง ย่อเรือป้องกันไว้ก่อน โยกย้ายตำแหน่งกันหน่อย โคนขึ้นยึดตำแหน่ง ได้เปรียบสักหมากโคนแลกม้า เปลี่ยนตำแหน่งที่ทางกันหน่อยนะจ๊ะ ม้าเตรียมยืนยึดแท่น เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า โคนฟรีหวานเจี๊ยบ ปลดอาวุธหนักออกหนึ่งลำ แลกสลายตัวหมาก ได้เวลาขายของ ผูกพันกันเอาไว้ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ดักทางออกขุนนะจ๊ะ มารับชมเกมกระดานที่2กันต่อครับ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า ส่งเบี้ยค้ำสูง ได้เปรียบสักหมากโคนแลกม้า ไม่เอาเรือกดโคนหน้าขุนโล่งๆ555ไม่กินก็ผูกเอาไว้ก่อน ม้าบังทางเรือ หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ หมากอ่อนซ้อนเรือนะจ๊ะ ยังไม่แลกนะจะเก็บเอาไว้เล่นก่อน ย่องกินเบี้ยคืนบ้างจ้า หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า ผูกพันกันเอาไว้ จ้องเก็บเบี้ยริมไปก่อน กำลังไม่พอใช้ขุนเข้าไปช่วยอีกแรง เบี้ยฟรีหวานหวาน หลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจ เบี้ยฟรีหวานหวาน เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ